สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพิจิก ลัคนาพิจิก แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอ่านคลิปประจำวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ไปดูกันนะคะว่า ใน 2 สัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆชาวพิจิก ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง 4ถ้วยค่ะ ไพ่แห่งความสุขนะ จะมีความสุขหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับคุณเลยนะ เพื่อนๆชาวพิจิก ไพ่ The Devil นะคะ 10 ถ้วย ความสำเร็จนะคะ ไพ่ The Fool ไพ่ Chariot ไพ่1ดาบค่ะ 5 ไม้เท้า ไพ่ Strength ไพ่6ถ้วยค่ะ โอ้ Happiness double เลยนะคะเนี่ย แล้วก็ไพ่ราชินีไม้เท้านะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Queen of Cups 2 สัปดาห์นี้ระมัดระวังนะคะ ในการดื่มการกินด้วยนะ <laughs> เพราะว่าอาจจะทำให้คุณเนี่ยน้ำหนักขึ้นได้นะคะ ดูแลรักษาหุ่นกันสักนิดนึงแต่ถ้าใครมีความสุขกับการกินก็นะในเดือนนี้นะใน 2 สัปดาห์นี้คะจะเป็นช่วงเวลาที่อาหารการกินของคุณนะคะ สมบูรณ์พูนสุขจริงๆ นั่นหมายถึงการเงินการทองดีนะคะ ทุกสิ่งในทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันเวลาเรามีความสุขเนี่ยเราก็จะกินอิ่ม เราก็จะนอนหลับทุกอย่างเลย มันจะเกิดความสุขแบบ double ความสุขขึ้นกับคุณนะคะ ในทุกๆเรื่อง อย่างใบแรกเลยเนี่ย ความหมายของไพ่ใบนี้คือ Mixed Happiness นะคะ ทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักทุกเรื่องเลย มันเป็นเรื่องความสุขที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมา mix มา match กันแบบโอ้โหมากมายเหลือเกินนะคะ ทุกทิศทางนะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะไพ่ The Devil มีเสน่ห์ใครเข้ามาในชีวิตของคุณก็รู้สึกมาตกหลุมรักคุณประมาณนี้พูดจาอะไรก็มีเสน่ห์ไปหมดเลยคำพูดคำเจรจาเนี่ยดูเหมือนจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา แล้วช่วงนี้นะเซนส์แรงด้วยนะ ตาที่3เปิดคือหมายความว่าจริงๆในเรื่องของเซนส์เนี่ยกับบางคนก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีตลอดมันจะมีแบบเขาเรียกว่าตลอดไปแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ใช่นะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาเฮ้ยช่วงนี้เซนส์แรงอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ช่วง2สัปดาห์นี้เซนส์คุณจะแรงเหมือนตาที่3ของคุณเนี่ยทำงานนะคะทำงานเปิดอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นคุณจะสัมผัสได้ถึงแต่จริงๆเซนส์ตรงนี้สัมผัสได้แต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยที่กำลังดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณ เหมือนคุณจะรู้ตัวด้วยว่ามันเหมือนกำลังมีสัญญาณอะไรบางอย่างบอกคุณล่วงหน้าด้วยว่าคุณจะต้องทำแบบนั้นนะ คุณกำลังจะได้เจอความสุขแบบนี้นะ คุณกำลังจะได้ไปไหนนะ การเดินทางที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะสัมผัสได้ว่า เฮ้ย เรากำลังจะได้รับสิ่งสิ่งนี้เนาะ คำว่า10ถ้วยนะคะ success นะคะ คือ ความการประสบความสำเร็จในหลาย ๆ เรื่องที่ทำให้คุณมีความสุข มันไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง เพราะมันหมายถึง mix ทั้งหมดเลยของความสุขที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะ มันคือความสุขทุกอย่าง คุณดูตามหน้าไพ่นะ บางครั้งเราก็อาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมา เพราะว่าไพ่ก็ไม่ได้ความหมายไปที่ไหนเลยนอกจากความสุขจริง ๆ นะ โอเค สุขเนี่ยคือสุขสุดยอดเลย 10 ถ้วยเนี่ย ความสุขในด้านความรัก ครอบครัว ความสุขที่อยู่ในแบบในจิตใจในหัวใจ ความสุขทั้งหมดที่คุณควรจะได้รับ คุณได้รับมันมา ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะ The Fool ถึงแม้ว่าตัวของคุณเองเนี่ยกำลังที่จะ เริ่มต้นทำธุรกิจ หรือเริ่มต้นเรียนรู้กับใครคนหนึ่งหรือเริ่มต้นที่จะเรียนหนังสือหรือเริ่มต้นที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณก็มองว่าในอนาคตเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้อยู่ในตอนนี้มันจะเกิดผลลัพธ์อย่างไร แต่สิ่งที่พอคุณได้เริ่มลงมือทำได้เริ่มสตาร์ทกับ บางอย่างนั้นนะคะ มันทำให้คุณมีความสุขแล้วว่าอุ๊ยมีความสุขเลย เราได้เริ่มต้นแล้วเราได้กล้าที่จะทำแล้ว เราได้ลงมือทำมันจริงๆแล้ว แค่นั้นมันก็เกิดความสุข แต่ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง คุณก็ไม่รู้ แต่ความสุขมันเกิดขึ้นแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ และไพ่ Chariot นะคะ บ่งบอกว่าคุณมีเกณฑ์นะ ในช่วง2สัปดาห์นี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง มีเกณฑ์ได้ผจญภัย มีเกณฑ์ ไม่รู้สิคุณอาจจะไปนานแล้วที่อยากจะไปผจญภัย อยากจะไปท่องเที่ยวปีนป่าย adventure อยากจะไปปีนเขาโดดเขาโดดหอ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ค่ะ คุณจะได้ไปนะ หรือมีการท่องเที่ยวอาจจะไป ล่องเรือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดอยู่ในตอนนี้มันจะเกิดขึ้นแล้วมันคือความสุขของคุณ มันคือความสุขทั้งหมด แล้วนะคะในไพ่หนึ่งดาบออกมาบอกว่าก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ กับห้าไม้เท้าเนี่ย ก่อนหน้านี้อะไรที่มีเรื่องอะไรที่มันขัดแย้ง มีเรื่องอะไรที่มันจะต้องเคลียร์ ต้องลุย ต้องฝ่า ต้องฟัน ต้องถือดาบฟาดฟัน แต่สุดท้ายแล้ว คุณก็จะประสบความสำเร็จ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือความสุข อย่างน้อยๆเหนื่อยมาเนี่ย เอ้ย แต่ผลลัพธ์ของมันคืออะไรคะ ผลลัพธ์ของมันคือความสำเร็จ แล้วยังไงอะ ความสุขมันก็เกิดขึ้น เห็นไหมคะ มันคือ big big ความสุขเลย big happiness เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ พลังงานของ Strength นะคะ ใครที่ฝันเห็นงูบ้างไหมใครที่ฝันเห็นงูใหญ่ฝันอะไรเกี่ยวกับงูเข้ามารัดบ้างไหมคุณจะได้เจอเนื้อคู่คนโสดนะคุณจะได้เจอเนื้อคู่จริงเราได้เจอคู่แท้ด้วยเป็น success คือ10ถ้วยด้วยคือความสำเร็จบางคนเนี่ยโสดมานานนะเพื่อนๆชาว พิจิกนะคะโสดมานานอะไรมานานจู่ๆก็เฮ้ยฝันดีฝันเห็นงูตัวใหญ่เลยโอ้โหเนี่ยงูตัวเนี้ย มารัดคุณไม่ยอมปล่อยเลยเนี่ยเป็นสัญญาณแห่งความ ฝันในเซนส์ของคุณในสัมผัสของคุณว่าเนี่ยคุณจะได้เจอเนื้อคู่เซนส์ของคุณนั้นถ้าคุณมีเซนส์แบบนี้นะนั่นแหละค่ะเซนส์ของคุณนั้นจะเป็นความจริงเพราะช่วงนี้เซนส์คุณแรงนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะใครที่ได้รับมอบหมายหน้าที่การงานได้รับมอบหมายสิ่งที่สำคัญสำคัญเข้ามาในชีวิตแล้วคุณก็จะสามารถทำมันสำเร็จด้วยคุณสามารถที่จะเอาอยู่ด้วยช่วงนี้เสน่ห์แพรวๆนะคะ ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลงเป็นที่รักเป็นที่เมตตาเขาเรียกว่ามีเสน่ห์เมตตามหานิยมอยู่ในตัวตนของคุณด้วยมันมาเป็นช่วงๆนะมันมาเป็นช่วงๆไพ่6ถ้วยก่อนหน้านั้นนะอันนี้ก็ happiness เหมือนกันนะคะก่อนหน้านั้นคุณเคยมีความสุขกับเรื่องอะไรแล้วมันเคยหายไปจากชีวิตของคุณ ในช่วง2สัปดาห์นี้ความสุขนั้นๆนะคะจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ความสำเร็จในเรื่องของการงานความสำเร็จในเรื่องของการเงินความสำเร็จในเรื่องของความรักการไปท่องเที่ยวการผจญภัยอะไรก็แล้วแต่การเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่นะคะมันประสบความสำเร็จทำให้คุณมีความสุขทั้งหมดเลยคุณคือผู้ชนะ คุณคือคนที่สุดท้ายแล้วคุณก็คือคนที่แบบ เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่งั้นคุณจะมีความสุขได้อย่างไรจริงไหมคุณผ่านอะไรมาเยอะนะคะวันนี้มันเหมือนเป็นผลลัพธ์ของความสำเร็จแห่งความสุขเพราะฉะนั้น นอนหลับอยู่ดีกินดีหลับลึก ตื่นขึ้นมาก็โอ้โหมีความสุขกินได้ถ่ายคล่อง <laughs> เพราะฉะนั้นก็น้ำหนักอาจจะขึ้นได้นะตรงนี้อะยังไงก็ระวังควบคุมน้ำหนักสักนิดหนึ่งเนอะอะไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างกับเพื่อนๆชาวพิจิก ไพ่ของคุณสวยมากเลยนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะเพื่อนๆชาวพิจิก ได้ไพ่3เหรียญคำพูดคำจาเป็นเงินเป็นทองนะคะค้าขายอะไรก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะในเรื่องของการค้าขายซื้อมาขายไป ได้ไพ่ Prince of Cups เป็นช่วงเวลาที่คุณจะแบ่งปันความสุขความสำเร็จนั้นนะคะ กับผู้อื่นด้วยนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีแรงบันดาลใจในการทำงาน มากๆ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขบางคนไปขอพรนะคะ ไปขอพรกับพระกฤษณะ ไปขอพรกับพระแม่ อะไรนะ พระแม่อุมาประมาณนี้นะคะมีการไปขอพรก็ถึงเวลาก็ได้รับความสำเร็จความสุข แล้วก็สิ่งที่คุณไปขอมาใครที่ไปขอมานะ ก็อย่าลืมไปเคารพสักการะ อย่าลืมไปบอกกล่าวท่านด้วย ไปขอบคุณท่านด้วยนะคะ ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็ไปแก้บนซะให้เรียบร้อย เพราะความสำเร็จนั้นมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของคุณไปบนบานศาลกล่าว ไปมูไว้ก็ได้นะคะ Judgment มันคือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันถึงโชคชะตาของคุณแล้วด้วยนะ ที่คุณจะได้รับ ความสุขนี้ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับความสุขนี้ มันเหมือนกับJudgment เป็นโชคชะตาของคุณเลย คุณหลีกหนีความสุขนี้ไม่พ้นจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าชีวิตของคุณก็ผ่านความเขาเรียกว่าผ่านความ สิ่งที่มันไม่ประสบความสำเร็จน่ะมาก็หลายสิ่งหลายอย่าง แต่คุณก็ไม่เคยยอมแพ้ คุณถือดาบแล้วคุณก็สู้นะคะ คุณแข็งแกร่ง คุณอดทน คุณเพียรพยายาม เพราะฉะนั้นความสำเร็จตรงนี้มันคืนมาสู่คุณก็เพราะว่าความไม่ย่อท้อของคุณนั่นเองก็ต้องขอบคุณตัวเองมากๆเลยนะ อย่าลืมขอบคุณตัวเอง อย่าลืมขอบคุณความสำเร็จ อย่าลืมขอบคุณจักรวาลทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเนี่ยได้พบเจอกับความสุขมากมายขนาดนี้ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆชาวพิจิกด้วยนะคะ ใน 2 สัปดาห์นี้ เพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดเราอยู่ใต้คลิปนะคะ